สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ้าน เอ บี ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหน้าฮ้านหมอลำเด้อพี่น้อง
ยายกินหมดสองถ้วยแล้ว ทาร้านนี่เห็นไหมเนี่ย ว้ายเฮียแตกเฮียแตก <laughs> แม่ผมแกะหาย อู้สาวแกะ มาแล้วไปเล่นกับยากับปาบิดไปเล่นอยู่ เฮ้ยมากินข้าวเลยอามัมมัมมัมเลยค่ะ ยายเตรียมไว้ให้เนี่ย
ล้างก่อนมันบ่แม่
แมนค่ะอุ้มไปเลยค่ะอุ้มไปเลยค่ะ
ไปล้างมือก่อนลูกไป
อุ้มไปล้างมือค่ะบุมบุมเบอร์ เพิ่นตื่นแต่เช้าบัดนี้ เพิ่นได้พาแบบย่าไปออกกำลังกาย ต้องให้หลานพาไปจังจังไปวันถอยย่านี่ ย่าต้องออกกำลังกาย อืมเข้าแซวแล้วพร้อมที่จะให้หลานกินแล้ว ต้มพะโล้ไว้ ต้มพะโล้ไว้แล้ว ลูกก็มาหอดเมิดสุกคนแล้วมัน มาตะผู้หนึ่งมาตะตาก ผู้หนึ่งมาตะอ่านั่งค่ะนั่งค่ะ นั่งเลยค่ะเชิญตาม
อันเห็นดูก็เขา
อัธยาศัยค่ะ
นั่ง
ตามอัธยาศัยเลยนะคะ
เอ้ย
เดี๋ยวยายป้อนนะคะ อึ๊บ นี่ จ้า อืม จ้า อืมอืมมาลูกมาอืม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 ว้ายแมงวันจับหนะตบหนะเนี่ยตบตบตบ ตบหนะตบเอ้ยอย่ามันถือเออเดี๋ยวจะก็ตบหนะ <laughs> ตบหนะกระตบ ตบหัวเออแมงวันหน่อยเออเออแมงวันหน่อย อืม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 น่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง น้องพลอยมาอ้ำลูกน้องพลอยมาอ้ำน้ำไอ้น้องเลยเลยมั้งเนี่ยเอาละหันหน้ามา หันหน้ามาหันหน้ามาอ๋อแมงวันตอมละเอ้าแมงวันตอมละอืมแมงวันตอมละ โอ้ย จ้า
เอาเอา คือสิเอีย
บ่ถือ บ่ถือคันคันคันเป็นบ่มักบ่ถือบ่นั่น เอาไข่พะโล้มาเอาไข่เอาไข่ลูกอ่ะ ปิดประตูไว้เนาะแมงวันยังบ่เข้าเนาะแมงวันเข้าเฮียนมา
เอาเอาเอา
มานี่มา
no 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 no
แปะหน่อยแปะแปะหน่อย แปะหน่อยเร็ว ไป
ใครใครใคร เป็นมื่อนี้ขันบ่เหมือนคำบ่นี่อ่ำดิ ก็ถือกระตาแล้วก็ถือแล้ว
ไม่ต้องกินนี่กันไม่ต้อง
นั่นเห็นไหม ให้พี่หน่อยลูกให้พี่นะ
อ่ะส่วนกัน ให้ดี
นั่งลง
โอ้มันกัดบ่กัด
บอกกัด
บ่บ่บ่ no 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 no
บอกกัด อ่ะ
โอ้
อ่ะวางก่อนมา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 โอ้ไม่ต้องกินก่อนเนาะ
มาเร็วเร็วเร็วมากินกันมากินกันนะ มากินกัน
อ้ำอ้ำอ้ำ
มากินน้ำมากินน้ำมากินน้ำอะไรก็น้ำก็ลูกอ่ะ โอ้
มานี่
ยนางลงนะจ้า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 เอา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 
มานี่เร็ว นี่เร็ว อันนี้อ่ะ อันนี้
เอ้ากินแล้วกดเนี่ย
เดี๋ยวพ่อจ้ะ
โอ้
มีทั้งหมูมีทั้งไข่ ครบ อืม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  โอ้ยเก่งไปอีหลานหิวน้ำติลูกเต้ว่าถือไปน้ำอืม
นั่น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 
พอวิทย์พอถือไปน้ำจีละพอวิทย์ลืม ถือ ย่าเป็นผู้ถือถุงเป้ไว้บ้านนี้เด้อ ถือถุงเป้พายน้ำไว้บ้านนี้เด้อ เอามา ล้างไว้ก่อน ล้างไว้ก่อนนะคะกินข้าวก่อนนะคะมึงนึงโอ้โอ้แม่นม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 อัด
กินก่อนกินก่อน
อ้าแม่นมอัดอ้าแล้วอ้าแล้วบุญบุญบุญอ้าแล้ว
กินกินก่อนนะ
ไปกินน้ำให้แม่เปิดให้ เออนี่ไงนี่ไง นี่อาดูดกิน ดูดกินดูดกิน อืมจ๋าจ๋าโอ้ยคนนี้เป็นนังกินข้าวดี
โทรศัพท์จะเครื่องไปอยู่หัน
มีเคียงหนึ่งของข่อย
พูดไหม เออแม่ของ
โอ้ของยาย จ๋า
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยถึงลวก ดอกนะ
ลูกไม่ได้มาอยู่
บ่ได้เอิ้น แต่เราก็ชอบดีจัง แต่เป็นเรื่อง
ย่ำ
อันนี้มันเข้าทางไหนออกทาง
ฮะ
กินบ่กิน
หุ่นเนาะ
เอาไหม
บ่กินบ่กินบ่
โอ้ยซื้ออยากกินน้ำโอ้
โอ้
เออเจ้าเจ้าเจ้าเออแมงวันตัวหน่อยเดี๋ยวมันจะขาให้ไหม ตอบเจ็บๆซะ
เออนะตบเออแมงวันแมงวัน
อืมตบตบ เฮ้ย
แมงวันแมงวัน
อ๋ออยู่ทางในตัว ยายตีมันที่ทางใน
เอาตัวแมงวันเร็วตัวแมงวัน
แมงวันตุน
ตัวแมงวัน
อืม
ตัวแมงวัน
เอ้ย
ตัวแมงวัน
เอ้ย
โอ้จิกินกินน้ำด้วยเนี่ย
เอาละอ่ะอ่ะอ่ะไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
กินก่อนนะกินก่อนเด้อ
อ่ะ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  โอ้ค่ะจ้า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 โอ้ยไม่เจอไม่เจอไม่เจออ่ะอ่ะอ่ะ มาทาน มาทานเลยมาทานเลย
กางเกงอันนี้คู่กับตัวนี้ตัวนี้คู่กับตัวนั่นสิ
เออ เมื่อคืนนี้คนนี้คนนั้นตอนเช้าเงียวเต็มเก่งเปียกถอดออกคืนนี้เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้อันอันกางเกงคืนนี้เปียกแก้วออก เขาพากันเงียวเต็มแพมเพิร์ดเมื่อคืนนี้ ย้ายขาก่อน
กินมา
หาแมงวันหน่อยก่อน หลายให้
กินมา
อุ้ย
อ่ะ
อุ้ย
หยิบมาได้ค่ะหยิบมาได้มันเปื้อน นี่ตายเอาดี อ้าว ไปจะมามาได้กินทางยาน้ำไม่น้องหมาเอา
กินเลยกินท้องย่างเลย
อ่ะมามาอ่าอุ้ย
เอา
กินเป็นเรื่องแล้วเลย เอ้าไม่น้องก็กินน้ำเด้อ
ไปนี่
จ้า
เรียกกินเลยที่กินอะไรเอา
ไม่น้องก็กินน้ำเด้อ กิน สามคำ
กินสามคำแล้ว แล้วไปซื้ออะไรเนี่ย ไม่กินหลาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ
ยำจนหมดวันนี้จะไปอ่ะโอนมาสินั่นเด็กโอ้
บ๊ายบาย
โอ้บ่ทันบ่ทันบ่ทัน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 
กินข้าวเก่ง
มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า เพื่อนเห็นกล้องสวัสดีค่ะ อืมสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะยัง <laughs> ลูกศิลปินเนาะ
เอ๊ะ
ๆมาอยู่แต่เสา
จ้าจ๋า
ลูกศิลปินพี่น้องกินข้าวกับพ่อ เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ เอาลูกเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
รองเท้า
โอ้ยโอ้ย
<laughs> อย่างนี้เสียงดนตรีไว้ตอนนี้
ทำไมขัดมาเอาอ่ะเอาอ่ะ อืม
รองเท้าค่ะ รองเท้าค่ะ เพื่ออะไร
เขาเขาเขาได้ยุ่นว่าเพลงเขาเขา
โอ้เขาอยู่ไหม
เนี่ย
ค่อย
เปิดค่อย
ก็เป็นอย่างน้องเพชรไง
น่ารักแต่เช้าเลย
ๆเพลงนี้ถืออยู่นะยา
บอก
<laughs> อุ๊ย
แวะซื้อใส่
ปากทาง เจ้าเลือดไปอีก
เจ้าคอยลืมบอกเจ้าซื้อแก้วบอกมาเขาบ่มีแก้วบอกจำจ้ากันเขากินแต่แบบ
อืม
อืม แก้วเขาอยู่ตู้เย็นขอนแก่นเขาบ่ได้เอามา
เห็น
อ้ำอ้ำเร็วอ้ำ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 
อ้าวกินบ้าง กินตับ ตับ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 
เป็นจะตับตับแล้ว
อ่ะ อ่า
ที่แรกมัดแกะไปกลับมาเหลือสามแกะ
กินบ้าง เปิดไป
โอ้ไข่ออกแล้วไข่ออกแล้วเห็นปะ
จ้า อืม
สิปอน
ไปดอกไข่ออก
อ่าเอ้ยคนนี้กินเก่งคนน่ะ
อืม
อืม
หิวเข่าเด่น
กินเลยค่ะ
นี่กินหน่อยดี
อืม
กินเลยค่ะ กินเลยค่ะ
อยากบ่จ้า
เดี๋ยวใครมาป่อน
เอาแล้วจับบ่ได้จ้า
อ้ำอ้ำเดี๋ยวอ้ำอ้ำ
อ้ามอ้ามโอ้ยเก่งจังเลย
กินมา
ว่าง ว่าง อืม เปิดวงขึ้นได้ลูกฮอด
แตกนะแตนนะ
เฮ้ย
แม่ค่ะมันเปื้อนมือ
เนี่ยไปเล่นใช้มะ
เดี๋ยวไม่นุ่มเดี๋ยวไม่นุ่มป่อนเด้อลูกเด้อ
มวนบ่ มวนไหมเราไปขี้ชิงชาติ
เดี๋ยวไม่นุ่มป่อนเด้อ
ขี้ชิงชาติละ มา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  เอาจ้าอี สวัสดีค่ะ
เอาค่ะ
หยัง
เบิดไปเบิดไป
กินนี่ล่ะ จะฟ้าว เอาหยังลูกเอาหยัง มามัม มามัมไหน มามัมอันไหนจะเอาไหนอีก โอ้นี่นี่เอาใคร เอา
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
เอา
อร่อยไหม
เอาไม่แล้วไม่แล้วเอาทั้งตับเอาทั้งไข่อุ้ยยายข่อยไหมเออ
เข้ามา
แต่มันบ่จะว่า น้องเพชรกินข้าวเก่ง อืมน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 ม อืม อืม ว้ายคายออกแล้วโอ้เฮ็ดเหียได้หลายเฮ็ดเหียได้ เฮ็ดเหียได้เอาเอาละเอา อืมเอ้ยมึงไง แต่มันป้อนให้ อืม โอ้ต้องไปเรียนหนังสือมาค่ะจะค่อยกิน น่ะ อืมเก่งหลายคุณน่ะคุณน่ะอืมอืม คุณนี่
แถวคือสัน
เอาอีกว่าเอาอีกว่าเอาอีกก่อนเอาอีกก่อนเอาเพื่อนนี่ก่อน เอาลูกอ่ะ เอ้ยบางทานนั่งกินข้าวได้ <laughs> ว้าย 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 แม่งเดี๋ยวไปเอาที่ช่วยแม่ได้ละไป นี่ โต๊ะนี่มา มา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  ปากเปี้ยจะเสียแล้วครับ ปากเปี้ยจะเสียแล้วครับ มึงปากคุณนี่เลย คุณนะคุณนี่กินข้าวเฮ้ย เดี๋ยวเอาทิชชู่บ่ต้องไปต้องบายบายบ่ต้องบายบายบ่ต้องบายบายเด้อกระจกเสียนั่นเด้อกระจกเสียนั่นเด้อเออนี่มานั่งนี่นั่งลงนี่เร็วเร็วอีหล่านั่งนี่มามามานั่งนี่ลูกเร็ว
เบิดไปเบิดไปเบิดไป มัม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 
อืม
มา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 เช็ดปากหน่อยเช็ดปากหน่อย
มันกินอิ่มเราเขาก็ไทยดีดีจังหน่อยมื้อนี้
เช็ดปากหน่อย
อ้ำโอ้ยเฮีย
เช็ดปากหน่อยเช็ดปากหน่อย เช็ดปากหน่อย
ใครลูกอ่ะ อ้ำ
กินเก่งเถอะวะ
โอ้ยกินเดี๋ยว ฮึบ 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 กำลังสิทำมันน้ำหนักแทนไอ้เนาะ เออไอ้เกินขีดเดียวนึงเนี่ย มันผู้นั้นไตตื้นขึ้นมาเหลือขีด โลโลสี่ขีดแล้ว สิบโลสี่ขีดเพิ่นผู้นี้สิบโลห้า
ฮะ
หืม
ฮะ
โอ้ยโอ้ยลูกพะละ พูดไหมพูดไหม
จ้าจ้า
พูดไหม พูดไหมพูดเอออาจารย์
สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้า
ยิ้มพูดเห็นไปน่ะเห็นแม่ไป
สวัสดีจ้าจ้าจุจ้าฟัง
พูด เอ อถือจ่ากันถือจ่ากันถือจ่ากันถือจ้าจ้าเร็วเร็วจ้า จ้า เออยิ้มเหรอ เว้ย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  เห็นนี่นี่เอินมาเอินมาตัวมามามาพี่มาพี่มาพี่เอินเร็วเร็วควักเอาควักเอา ควักมาพี่มาเอออุ้มอุ้มอุ้มกอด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  กอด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 เออโอ้โอ้ เออบายบายโอ้เย็นดีเถอะ เออบ่ได้มาบ่ได้มาโอ้เห็นกล้อง จิกกล้องเลยเพื่อนนี่ เฮ้ย โอ้ยใครมาอีกโอ้ยกอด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  กอดกอด โอ้ย
เพชร
เพชรอยู่ข้างล่าง พ่ออยู่ข้างบนโอ้โอ้โอ้
อิ่มยังคะ
โอ้ยเฮ้ย
เอาข้าวเอาข้าวอีกบ่ลูก
อันนี้
มากินข้าวน้ำอีหลาเลยพ่อเร็วกับไอ้แม่เร็ว
มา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 กินข้าวโชว์เร็ว
มาป้อนข้าวอีหลาได้นี่เร็ว
อามอามเดี๋ยวอามอาม
มาป้อนข้าวอีหลาเร็ว
กินข้าวโชว์อีปออีกแล้ว เอาโชว์พอเร็ว
เฮ้ยนี่มันคักเนาะ
โชว์พอเร็วกินไป
น้องได้ยัง
น้องพลอยตันจะลืออยู่ อุ้มจะบ่ขึ้นแล้ว
กินน้ำนะ
อิ่มเหลือที่น้ำแม่เนาะนี่
อิ่มเลย มาที่ดีหน่อยค่ะ เออมาไป
<laughs>
ป้าป๋า ลงมาพี่ ลงมาหาอีหล่าพี่
อีหล่ะอิ่มไป
มากินไข่พะโล้แล้วมีหล่าเร็ว
แม่งมีหลายมีสอง
เรียกว่าหาเลย
กินข้าวเด้อไปไป นั่นล่ะคือความเขายิ้มเลยเด้ วันนี้ก็คือคือสิกินนมได้บัดนี้
อ่ะ
อยากร่วมเลย
เออเพิ่นเอาอยู่เอาอยู่ข้าวเหนียว
อ่ะ
เท่านั้นเพิ่นสิเอาเอาเลยนะยิบเองยิบเองกินเอง
อ่ะยิบเองยิบเอง
กินหลายอยู่ กินหลายเติบอยู่
เขาอยู่ได้กินเขาอยู่ ได้กินเขาอยู่เอาถอดออกมาถอดออก
อืมมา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 
เก่งเว้ยอุ้ยเก่งแต่ว่า
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ถอดอันนี้ได้ออกเลย
สวัสดีตอนเช้า
เดือน
มองเล่นร้ายอยู่พี่น้อง คันนั้นตอนนั้นมันมาเมษามันบ่มีหมองเล่นมันฮ้อน แต่ว่าตอนเนี้ยอากาศดี
เฮียนมันต้องใส่ปุ๋ยหญ้านี่เนี่ย
ตายเตะ
อันปุ๋ยอัน
หญ้าลายเตะ
หญ้ามันเขียว
อ๋อหญ้างามมันเขาเจ้าไปเถเลี้ยงอีหยังติ
อันนี้มันถึงปุ๋ยมันเป็นปุ๋ย
อันนี้มันตายขึ้นแต่ บ๊ายบาย
ไหนไหนไหน
ขอบคุณค่ะเพิ่นไปออกกำลังกายกับยามาอยู่พูนอยู่ชิงช้าอยู่อันส่วนกลาง
ไม่คนกินเนี่ยมาเนี่ย อะไรเนี่ย
บ่มีแก้วเนาะ แม่นมกินซื้อตับมาสู่หลานกินกับไก่ <laughs> เจ้าของกินคือเก่า กินแล้วก็สิได้พักผ่อนจ้ะ นอน บางผู้หนึ่งเก็บดอกแคอยู่พุ่น มาเอาน้ำไหมปล่อยลงมาเอาน้ำไหมเอากินข้าวแล้ว มามาเอาน้ำย่างลงมา มาเร็วเสียงไอแม่มาแล้วมากินน้ำซะก่อนนี่ล้างปากก่อนนี่ มา อยู่พี่อยู่พี่ น้ำอยู่พี่ นี่น้ำเออ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นี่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  นี่
มันหยังมันหยัง มันโลกมันโลกใส่ใส่
อย่ามาจังสะสิ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ไปเรียนดนตรีไปเรียนดนตรี
กินน้ำไป
เอาอาดเอาน้ำน้ำให้เนาะ
ไปเอาน้ำมันไปลาไปน้ำไปกินน้ำ
เล่น
บ่กิน อิ่มละเด้อ
กินไปนี่ เอามามาก่อนกินน้ำก่อนหรอ สีจะหนาจะเนี่ย
อยากกินนมมันละ
เอาเล่นกัน
น้ำไม่ยังนั่นเป็นทั้งสั
ดีถ้ากินน้ำหมักชาหมัก
ฮะ บอนเป็นน้ำอย่างน้ำเปรี้ยวหรือน้ำน้ำทำ
บ่เปรี้ยวมันเป็นชาหมัก
อ๋อ เดี๋ยวแม่ไปเอานมให้น้องก่อน
เออ
โอ้ล่ะเอาซื้อไปให้เอานมให้น้องนะตั้งนี่ใส่เลย
ไม่ได้กินน้ำอีกแล้ว
อืมมันอิ่มหรอแม่เขาก็อิ่มหรอแม่เหลือแต่นมนี่
เอา
เขาที่กินเนี่ย
เดี๋ยวให้เล่นก่อน
เขาที่กินนังซี่ เอากันอยู่ซะล่ะ
กูอยากกินอันนี้
บ่อยู่
ผมกินข้าวหมักแล้ว
มันกินได้บ่หนังกิน
คันคัน
ก็ได้
คันกินคันกินเขาแล้วก็คือกินนมล่าง
กินบ่ได้เนาะ อันนี้
เขาที่กินนมแทนน้ำ
กินไม่ได้ อันนี้เด็กทานไม่ได้ค่ะ จ้า
มาหาแม่หน่อยกอดกันหน่อยกอดกันยัง
โอ้ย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 
หาแม่
กอดยังกอดยัง
มาแม่ลูกมาแม่
กอดยัง
โอ้โอ้โอ้
นี่กอดแล้วมัดแกะโอ๊ยแกะเดียว
เล่นขี่บ่แมงสิ
บอขี่เบ้งทายหญ้าหญ้าก็นั่นโอ้ยเด็ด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  เขาคิดอยู่ เขาคิดอยู่ว่า อย่างเนาะ
อืม อืม
เออเออเออ
ปูสีชมพู
เออเออเออ
รักสีชมพู
แม่มาแล้วอะไรจ้ะ แม่มาหอดแล้ว
มามา
นั่นแม่
อันนี้น้องพลอยน้องเพชร
นั่นแม่ ถูกต้อง
อืมเฮ้ยโอ้
โอ้ของค่ะ
ถาพอ บอถาพอ
เออพ่อ
บอยุหันพอรัดลงมาหลายผุนผุน
พ่ออาบน้ำอยู่
ผุน
พ่อจ๋าอาบน้ำอุ้ย
เออ
หนูไปเล่นไหนมาไหนเล่าให้ฟังซิไปเล่นไหนมา เล่นหุ่นบอก มาจากหุ่นบอก
เอาอีกสิลูกเอาอีกอยู่ป่ะ
แมน
อืมมาจากหุ่นบอก มาจากสไลเดอร์บอก
เอาอีกอยู่เป็นไหนอาจ
เข้าบ่แม่
กระฮะกระเป๋า
เพิ่นเพิ่นเพิ่นกินเก่ง
กระเป๋าอุ้ย
มามามา มา
เก่งจังเลย
โอ้โห
โอ
นะขี้โพ
้
เออนั่งหันละพอดีห่านนั่ง ลงรักไอ้
ไปหาจวงโอ๊ย ไปหาจวงไปหาจวง
อ่ะลุกขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นเลยค่ะวิ่ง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 แก หัวแตกอะ
ไปหาจวงนะ
หัวต่ำโต๊ะ
เอาติ
อืม
แตกเลยบ่
เหยียบแตก
ได้ไหม
มามา
ก็นั่นเด้ก็ตอน
มามา
อันเลี่ยมมันนี่
มามา
ยังน้อยก็อาบน้ำแล้วเปียกแล้ว โอ้นั่งกับแม่นั่งกับแม่นี่ไง
เก่งจังเลย
เพื่อนนะ
อืม
แม่น้องอาร์ต
อ่ะ
แต่แม่น้องอาร์ตอยู่ไหนสีมันกันอ่ะ
อือ
เฮ้ยแมงวันเฮ้ยเฮ้ยเอา แกะปะ
อืมอืม
อืมแกะปะจ้า จ้า
จ้าตัว
จ้า
เจ็บ